ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยผมมีร้านมาแนะนำนั่นเองคือร้านช็อกโกสโตนนั่นเองนะครับเป็นร้านบริการกด game pass ในราคาถูกและยังมีกดผลอีกนะครับเติมเกมอะไรก็มีนะครับผมทุกคนไปใช้บริการกันเลยหากท่านผู้ชมกำลังมองหาเว็บเติม Robux สุดคุ้มนะครับแนะนำร้านมารุช็อปเลยนะครับหรือว่ายูมารุบักนั่นเองเติม rate เจ็ดเลยนะครับผมทุกคนขั้นตอนอะไรก็มีบอกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
Yuk di pek pa sum yi yi jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้านคริสตัลช็อปเลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพจ All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Blox Fruits และยังมี ไอ ดี pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอเอาแล้วนะครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมทุกคนอยู่กับผมเช่นเคยเลยนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาลองเล่น map เปิดใหม่นั่นเองนะครับคือ map ที่มีชื่อว่า PROJECT CURSE นั่นเองนะครับผมนะทุกคนอ่าสำหรับ map นี้เลยนะครับเป็น map ของคนไทยนะครับเป็น map เกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับผมอ่าเพิ่งเปิดเลยนะครับวันนี้คือวันที่สิบหกนะครับเปิดเวลาเที่ยงตอนนี้เพิ่งแบบเปิดได้ห้านาทีผมก็รีบอัดคลิปเลยละกันนะครับผมโอ้โหเล่นสี่ร้อยโคตรไว นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมทุกคนเลเวลนะครับตันอยู่ที่ห้าร้อยนะครับผมและ stat นะครับผมจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอ่าแล้วจะมีอะไรเนี่ย Boss will spawn อาจจะมีบอสเกิดนะครับทุกๆยี่สิบนาทีนั่นเองนะครับพวก control นะครับก็ W สองครั้งจะเป็น sprint Double Space Bar จะเป็น Double Jump นะครับผม F จะเป็นตั้งการ์ดไว้นะครับโอเคมีประมาณนี้เนาะสำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับผมก็ถ้าเกิดเสียงวันนี้เนี่ยผมเออๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีแบบเพิ่งตื่นเลยนะครับผมเสียงคนเพิ่งตื่นก็ประมาณนี้เมื่อเราเข้าหน้าตัวเกมมานะครับผมเราจะเจอกับสามคำนะครับมี Play นะครับ Private Server แล้วก็ Clan นะครับผม เหมือนเราเข้ามาเนี่ยคำว่า Clan เนี่ยนะครับเราสามารถจะสุ่มได้นะครับผมตรงนี้นะครับก่อนเข้าว่าเราจะสุ่มอะไรตอนนี้คือผมมีอยู่ สองพัน เยนนะครับผมอ่าคือผมสุ่มอะไรไม่ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมจะเป็น น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เออ clan clan นี่มันคืออะไรเผ่าหรือเปล่าใช่ไหมนะครับผมเกี่ยวกับซาโตรุนะครับโกโจคือ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งพันอะไรล่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเซนินอีกหนึ่งนะครับอิตาโดริห้านะครับผมก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะทุกคนของโกโจนี่ก็หายากที่สุดอยู่แล้วแหละนะครับผมใช้ในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น เยนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวส่วนโค้ดเนี่ยถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ท้ายคลิปนะครับผมอ่ะก็ เราจะมี private server เดี๋ยวเราไปดู game pass กันก่อน game pass เนี่ยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับจะมี หนึ่งจุดห้า เยนนะครับคือ คืออะไรวะคูณเงินนั่นแหละนะครับแล้วก็คูณ อี เอ็กซ์ พี ด้วยระดับผมแหละนะครับทุกคนไม่ได้อัดคลิปนานก็แบบ Robux เหลือเราทำการเติม Robux ให้ตัวเองกันก่อนดีกว่าซื้อกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม Double อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับอันนี้น่าจะช่วยไวขึ้นหน่อยเนาะ ซื้อเลยครับผม เรามาดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับจะมีสามปุ่มเราทำการกด play นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับผมเมื่อเรากดมานะครับเราจะมาเกิดที่ไหนเอ่ยเกิดอยู่ทางรถไฟอ้าว อ่ะมุมกล้องผมเออปะวะ ผมว่ามุมกล้องผมบักนะ ใช่ปะ หรือเปล่า อะไรครับเนี่ย เออมา ก็ว่าอยู่นะครับ ระบบในเกมเอานี่ไปตอนกลางคืนหน่อยระบบในเกมนี่ครับผมจะเป็น ดับเบิลยู สองครั้งนะครับ อ่า คือการวิ่งนะครับ spacebar สองครั้งเป็นการกระโดดจ้ำนะครับ อย่างนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ไปทำการดูที่สุ่มกันก่อนเลยนะครับ ที่สุ่มมันเรียกว่าที่สุ่ม skin หรือเปล่า skill ใช่ไหม นี่เลยนะครับทุกคน เมื่อเราเกิดมาใช่ไหมเราจะเกิดตรงนู้น นะครับผม ให้เราทำการเดินมาเข้าทางนี้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับผม เดินมาข้างๆนี้เลย จะมีห้องลับนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า เห็นป่ะ นะครับผม ตรงนี้นะครับมันจะเป็นที่สุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม เป็นเคอร์ skill ใช่ มันคือที่สุ่ม skill นั่นเองนะครับ อ่า มีอะไรเนี่ย รับสุดยอดเลยด้วยเย็ดเค ใช้แบบของสุ่มในการแบบในการสุ่มเออ นั่นแหละ ห้าหมื่นเยนนะครับ แล้วผมที่มี สองพัน เยนผมจะไปทำอะไรได้ล่ะ เฮ้ย นะครับผม ระบบตัวในเกมเนี่ยจะมีรูปมือถือตรงนี้ เฮ้ย อันนี้คือตัวค่า stat นะครับ โอ้อยู่ดีได้สาม point อะไรครับเนี่ย อัพอะไรดี อัพมวลการไปก่อนละกันสามนะครับผม ผมว่า อ่า นี่ไงมาแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ ตัวกระเป๋านี่คือจะเป็น Inventory skin อะไรอะกดได้เปล่า name item กดไม่ได้โทนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำการเล่นคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับผม โห คนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ละคนทำไมโหดๆกันจังอ่ะ โอ้โห แล้วรับ quest ตรงนี้นะครับผม เราจะเกิดตรงนู้นนะครับ จุดรับ quest น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ อาจารย์โกโจนั่นเองตรงนี้นะครับ เลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบนะครับผม แล้วรับ quest แล้วนะเฮ้ย กดไม่ได้เหรอวะ อ่า นี่นะครับผม จากนั้นเราต้องกดยืนยัน แล้วเราต้องทำไงต่อ เอฟ ซี โอ้โห เอฟ ซี เต็มโอขอบคุณครับผม อ่ะ เสียงเมาส์ดังผมบอกเลยทุกคน เฮ้ย ไอ้แก่อย่าแย่งครับไอ้แก่ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยอย่าแย่งกันดี เอาเฮ้ยมันไม่ได้ตีกันง่ายๆนะเว้ย อ๋อโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แม่ มา เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ทุกคนดูสัก quest นึงกันก่อนละกันนะครับผม ทุกคนอีกตัวเดียวตัวสุดท้าย quest ผมจะสำเร็จแล้วนะครับผม ปึ๊บ เราสามารถกันได้นะครับทุกคนด้วยการกดตัว F นี่นะครับผมอย่างนี้เราจะเป็นการกันนะครับอ่ามันจะตีเราไม่เข้าอุ้ยกดออกทีเลือดเกือบไม่เหลือนะครับเรียบร้อยนะครับผม quest แรกสำเร็จนะครับจากนั้นเราต้องทำยังไงต่อเราต้องไปส่ง quest ด้วยหรือเปล่า อ๋อทุกคน เมื่อกี้ผมไปกดอะไรวะเหมือนว่าผมเดินมาตรงนี้แล้วมันก็ขึ้นเมลอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็ทำ quest สำเร็จนะครับโอเคนะครับผมทุกคนก็สำหรับ quest ก็ตามเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาถึงในระหว่างที่ท่านทุกคนรอคอยกันนะครับสำหรับโค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้เลยนะครับผมตามนี้เลยละกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมบอกวิธีใส่โค้ดกันก่อนวิธีใส่โค้ดนะครับมาตรงรูปมือถือนะครับจากนั้นเอ้าเออบางทีมันก็ค้างเนาะ มามาตรงตั้งค่านะครับใช่ไหมใช่นะครับผมจากนั้นกด redeem code นะครับอ่าเราต้องพิมพ์โค้ดก่อนโค้ดแรกนะครับเมาคูมะ C หรือว่า Z นั่นเองนะครับเราจะได้อยู่ที่ สามหมื่น เยนนะครับโค้ดที่สองนะครับผมคือโค้ด Red Hood X นั่นเองนะครับโค้ดนี้ก็จะได้ สามหมื่น เยนเช่นเดียวกันโค้ดต่อมานะครับผมโค้ดที่สามนะครับคือโค้ด Ronti นะครับผมได้ สามหมื่น เยนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คเงินเรากันอีกทีนะครับแล้วเงินเราเนี่ยเราจะไปเช็คที่ไหนได้นะครับก็ เช็คจากไหนดีวะ อ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนเดินตามผมมาละกันมาตรงที่สุ่มเนี่ยนะครับ skill เนี่ยนะครับผม อ่าอะไรวะ เอฟ ซี ต้นต้นนานบิ๊กอะไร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 ครับน้องอุ้ยหยอกหยอกครับ <laughs> เจอเพื่อนอะไรอย่างงี้แล้วผมเห็นว่าตอนนี้นะครับผมมีเงินอยู่ทั้งหมด หกหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ เยนนั่นเองนะครับน่าจะได้ quest ละสองร้อยห้าสิบ เยนนะครับผม อ่า <coughs> ก็มันใช้สุ่มทีเดียวอ่ะห้าหมื่นเยนเลยนะเว้ยคือแบบ ผมจะเอาปัญญาที่ไหนอะทุกคน เออนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนละกันคร่าวๆกันก่อนละกันนะครับผมถ้าผมได้อะไรหรือว่าแบบมีโกโจหรือนิวสุคุนะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการบอกให้อีกที ทำไมปิดหน้านี้ไม่ได้วะโอ้ แน่ สักทีสิ ออกไม่ได้ด้วยโอ้โห แม่มันจะให้มันจะให้เราสุ่มอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวผมก็เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาเลยละกันนะครับผมมาสุ่มก่อนเลยละกันเอาเออเลยเอาไม่ได้เอา อ๋อทุกคนก่อนสุ่มนะครับเหมือนว่าเราจะต้องมีแคนก่อนนะครับหรือว่าเรามีเผ่า นั่นเองนะครับผมเอา โอ้โหฆ่าตัวตายแม่งเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบใจนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดฝาก subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าละกันนะครับทำไมทำไมมันเบลอๆงี้วะ แบบเอ้ยภาพโคตรเบลออ่ะเฮ้ย เหมือนความรักของเธอเลยอ่ะอุ้ยหยอกนะครับผมก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วนะครับซียานะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.